เอาใหม่เอาใหม่กระโดดใหม่กระโดดใหม่ไหนลองกระโดดใหม่ทำสูงดิโอ้ยเหนื่อยแล้วนะนี่ไง นี่ไง โอ้ยหมาเล่นของเล่นแมวนี่ไง นี่ไง ฮะโอ้ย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 ไปไหนไปไหนไปไหนเอาไปไหน ฮะเอาไปไหนฮะ โอ้ย เล่นของเล่นแมว พี่เฟิร์สซื้อมาฝากเหรอ อุ้ย อุ้ย ไหนลองกระโดดดิลูกกระโดดดิกระโดดดิ ทำได้เปล่าทำได้เปล่า ทำได้เปล่า ทำได้เปล่า เหนื่อยอะดิ นี่ไงพี่เฟิร์ส นี่ไง <laughs> เริ่มเหนื่อย ไหนลองกระโดดดิกระโดดหน่อยกระโดดโชว์หน่อยดิลูก นี่ไง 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 เห็นหนูตัวอ้วนหนูก็กระโดดได้นะไหนลองอีกทีนี้หนึ่งสองสามอุ้ย หนึ่งสองสาม